ปึ๊บ1,056โอ้โหถ้าจะแตกดีขนาดนี้นะไม่ต้องเข้าหรอก free spin แตกนอกก็ได้เอามา1,040พันทุกดอกพันทุกดอก โอ้โหองุ่น2,240 บาทนะ โอ้โห big win มาจ้านะทุกคนนะโอ้โหถ้าจะแตกดีขนาดนี้นะเล่นนานแล้วเพื่อนๆนะ โอ้โหไม่ต้องเข้าหรอก free spin ขอแบบนี้ทุกรอบขอทุกดอกแล้วกัน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะเราเปิดมาที่เกม ตุ่นเกมตุ่นนะคะในค่าย PG นะเพื่อนเป็นเกมใหม่นะทุกคนเรายังไม่เคยลองเล่นเกมนี้เลยแล้วก็แบบยังไม่เคยเล่นอะยังไม่เคยลงด้วยนะก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองรีวิวเกมไอ้เจ้าตัวตุ่นตัวนี้นะไม่รู้เขามันเรียกตัวตุ่นเปล่าวะหรือตัวอะไรน่าจะตุ่นแหละเพราะว่ามันอยู่ในดินนานเพื่อนเห็นไหม ฟีเจอร์เขามันแบบเหมือนมันมุดออกมาจากดินนะไอตัววายเกมนี้นะก็ฟีเจอร์เกมประมาณว่าแบบ ไอตัวนี้จะเป็นตัววายนานเพื่อนแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งเว้ยที่เป็นผู้หญิง แล้วมันก็จะเหมือนมันเอาแค่3ตัวนะแล้วมันจะเข้าฟีเจอร์เกมแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ที่เราจะเล่นนะมันจะเข้าหรือเปล่าเห็นเขาบอกว่ามันเข้ายากมากนานเพื่อนนะ ถ้าเข้าไม่ได้ก็แตกนอกแล้วกันเนาะ ไปที่เกมนะวันนี้เอาทุนมา 2,000 เล่นเบ็ด80 บาทอยู่นานเพื่อนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนี่ยฮะเดี๋ยวถ้าได้กำไรอุ้ยนี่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 อีตัวผู้หญิงนะคะทุกคน อีตัวผู้หญิงถ้าเราได้อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือน่าจะเข้า free spin number one มาคูณไป โอ้สวยมา384หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยัง โอ้ปึ๊บ240 บาท ว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหคูณไป480ทุกคน โอ้โหมาอีก336 บาทนะคะเพื่อนๆ เอาดี320นะคะ ว่ายังไง ปึ๊บ576โอ้โห คูณ10แล้วนะทุกคน มา1,200โอ้โหเอาดี1,232 บาท ปึ๊บ 1,056 โอ้โห ถ้าจะแตกดีขนาดนี้นะ ไม่ต้องเข้าหรอก free spin แตกนอกก็ได้มา 1,040 พันทุกดอก พันทุกดอก โอ้โห องุ่น 2,240 บาทนะ โอ้โห big win มาจ้านะทุกคนนะ โอ้โห ถ้าจะแตกดีขนาดนี้นะ เล่นนานแล้วเพื่อนๆนะ โอ้โห ไม่ต้องเข้าหรอก free spin ขอแบบนี้ทุกรอบ ขอทุกดอกแล้วกันนะ ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ free spin เนี่ย โอ้โห อะไหลไป super mega win ไปดินานเพื่อน โอ้ถ้าเพื่อนๆเล่นแป๊บเดียวเนี่ยไม่ถึง3นาทีนะเล่นแล้วได้ขนาดนี้เลิกเล่นเถอะนะ แล้วก็ไปถอนเงินออกซะ เอาทุนมา200เท่านั้นมา 9,424 แต่ว่าเราจะยังไม่เลิกเล่นนะ เราจะขอแบบปั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้า free game เขานะ ถ้าไม่เข้าจริงๆเนี่ยถึงจะเลิกเล่นนะทุกคนนะ แต่ว่าอย่าหาทำตามเหอะ ถ้ามันแตกข้างนอกแล้วมันได้ขนาดนี้ก็เลิกเล่นไปเถอะนะเพื่อนๆจริงๆ เดี๋ยวถ้าได้กำไรแบบ กำไรแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอก วันนี้น่าจะแจกเครดิต คลิปนี้น่าจะแจกเครดิตฟรีอีกนะทุกคน แต่เดี๋ยวจะมาบอกกติกาก็แล้วกันนะเพื่อนขออนุญาตเล่นไปสักแป๊บหนึ่งก่อนนะจ๊ะทุกคน โอ้โห เงียบกิ๊บเลยนะคะเพื่อน เพื่อนๆที่เห็นแบบ <coughs> ที่เราแตกรอบแรกตะกี้นะคะ แล้วแบบอยากแบบลองเล่นนะ แล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะเพื่อน คลิกลิงก์นะใต้คอมเมนต์นะ เราปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้ว เพื่อนๆกดคลิกกันเข้าไปได้เลยนะ กดคลิกแล้วก็เข้าไปสมัคร user ได้เลยนะ เพื่อนสมัคร user ฟรีนะ ไม่มีขั้นต่ำใดๆ ไม่ต้องฝากก่อนด้วยไปสมัครยูทไว้นะ แล้วก็ค่อยไปฝากเล่นทีหลังกันก็ได้นะ ถ้าอยากเข้ากลุ่ม Lucky Time หรือว่ากลุ่ม Bonus Time ของเราเนี่ยนะ add ไลน์เข้าไปหาแอดมิน แล้วก็ทักเข้าไปหาแอดมินได้เลย บอกสนใจเข้ากลุ่มนะเพื่อนๆ ในกลุ่มนี่สมาชิกแบบเยอะมากนะทุกคน แล้วก็แบบ โอ้โห แชร์กันตลอดนะ เล่นเกมอะไรแตกตอนไหนอะไรยังไงนะ แล้วก็จะมีแอดมินคอยดูแลตลอดด้วย ตลอด 24 ชั่วโมงเลย สงสัยตรงไหนหรืออยากแบบ เล่นเกมอะไรแต่ว่าต้องการแนวทางอะไรอย่างเงี้ย ก็สอบถามในกลุ่มกันได้เลยนะเพื่อน เนาะ โอเคมา ไม่รู้ว่าเราเล่นไปเรื่อยๆนี่มันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะเพื่อนนะ แต่ก็จะเล่นนะ แต่ถ้ามันเกินแบบเลเวลที่เราแบบ ยังไงอะ นานเกินไปอย่างเงี้ยเรายิ่งเล่นยิ่งลดก็พอนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราใช้กำไรของเราปั่นอยู่นะเพื่อนๆ ได้กำไรมา 9,000 ตะกี้ เหมือนมันต้องแบบ5ตัวขึ้นนะทุกคน ผลไม้อะประมาณ5ตัวขึ้นมันก็จะถึงจะแตกให้เรานะทุกคนนะ น่าจะใช่ ใช่ใช่ใช่5ตัวนะทุกคนมันถึงจะแตกให้เรา มาคูณไป โอ้โห ได้มา136บาท แล้วก็จะปั่นกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่เข้า เข้ายากจริงๆด้วยนะเพื่อนนะ ถ้าเราเข้าเราน่าจะได้ประมาณ8 free spin นะทุกคน เข้าไหม เข้าหรือเปล่า โอ้โห ยังไง ยังไง แถวสุดท้ายน่าจะไม่มาแล้วแหละ ไม่เข้านะเพื่อนนะ เข้ายากเข้าเย็นเหลือเกิน ไป โอ้โห
เฝ้าผู้ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์
มาดิ เข้าสักทีเถอะ อยากเห็นแบบฟรีเกมมากเลยเป็นไงเนี่ย โอ้โห เข้ายากเข้าเย็นเหลือเกินนานเพื่อน เดี๋ยวถ้าแบบมันก็นานแล้วแหละนะทุกคนมันน่าจะไม่เข้าให้เราแล้วแหละนะเพื่อนนะก็ ได้กำไรมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะก็อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปเลย ถ้าได้กำไรเนี่ยจะแจกเครดิตฟรีให้เพื่อนๆไปเล่นกันนะ ไปลองเล่นเกมนี้กัน แล้วถ้าเข้าฟรีเกมเนี่ยก็มาบอกด้วยนะว่ามันแตกดีหรือเปล่าเนาะ กติกาก็คือกดไลค์นะคะ กดไลค์คอมเมนต์คลิปนี้นะ หรือจะทุกคลิปเลยก็ยิ่งดีนะเพื่อนนะ แล้วก็ ตอบคำถามแล้วกันส่งมาในแชทนะ ส่งมาในไลน์นะว่า เราแตกไปรอบแรกนี่แตกไปเท่าไหร่ที่มันหนักๆอ่ะ ที่ต้นคลิปอ่ะนะคะมันแตกไปเท่าไหร่เนาะ โอเค แค่นี้แหละนะ อยู่ที่ 8,001 บาท 54 สตางค์นะ ก็จะพอแค่นี้เนาะ ขออนุญาตไปถอนเงินก่อนละกันนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะจ๊ะ